กลับมาช่วงที่2นะครับอาสามาช่วยเพื่อคนพิการกับผมพจน์ โพธิ์ศรีนะครับได้อยู่กับทางพี่เป้นะครับธัญพรปองทองนี่เป็นล่ามภาษามือที่อธิบายให้กับคนพิการทางหูเนี่ยนะครับได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังสนทนาอะไรเรื่องอะไรนะครับและวันนี้เนี่ยที่อยู่ ผลิตรายการอยู่นี้นะครับเพราะเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่ท่านให้การสนับสนุนการผลิตรายการในครั้งนี้ วันนี้เนี่ยนะครับผมอบอุ่นด้วยนะฮะเพราะว่ามีท่านดร.วิไล ขนบดีนะครับท่านเป็นรักษาการประธานสภาคนพิการ ทุกประเภทเลยของกรุงเทพมหานครอยู่กับเราด้วยนะครับสวัสดีครับท่านดร.ครับ
สวัสดีค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมี ทางคุณดวงนฤมลดอกรักนะครับท่านก็อยู่กับเราด้วยสวัสดีครับ นะฮะเราอยู่กันอบอุ่นแบบนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ภาพรวมของทางกรุงเทพมหานครท่านดร.ครับช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยว่าตอนนี้คือสภาคนพิการทุกประเภทของกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีกี่ประเภทแล้วในกรุงเทพมหานครเรามีสถานการณ์ยังไงครับเชิญครับ
สถานการณ์คนพิการในกรุงเทพมหานครนะคะ ตอนนี้คนพิการในกรุงเทพมหานครณวันที่ 31 มกราคม 2568 ค่ะ 107,110 คนนะคะ จากประเทศไทย 2,211,105 คน คือประมาณ
ครับ
4.84% ค่ะ แต่นี้ดิฉันเผอิญอยู่ใกล้ชิด จิตใจและพฤติกรรมนะคะ ก็มี 162,747 ก็เป็น
ครับ
7.48 ของกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
แล้วคนพิการเนี่ยมี 7 ประเภทนะคะ ก็มี 1 คือทางการมองเห็นสายตา 2 หูนะคะ
ครับ
การได้ยิน
ครับ
3 การเคลื่อนไหว 4 จิตใจและพฤติกรรม 5 สติปัญญา 6 การเรียนรู้ 7 ทางออทิสติกแต่เนื่องจากทางออทิสติกเนี่ยคณะกรรมการน่ะยังไม่พร้อมที่จะส่งมา
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีประชุมกันประจำนะคะ คณะกรรมการสายละ3ท่านก็18ท่าน 6 คน
ครับ
ขาดทางการเรียนรู้ไป1สาย แต่ถ้าเรามีข้อมูลอะไรแล้วก็ที่เกี่ยวข้องเราก็จะส่งให้ทราบค่ะ
ครับ
นะคะ จะแจ้งผลการดำเนินงานนะคะของกทมนะคะ ก็มีการพัฒนาทางด้านการศึกษานะคะกทมมีโรงเรียนรวม 437 แห่งค่ะ คือจะให้ผู้พิการสามารถเข้าเรียนร่วมกับโรงเรียนรวมได้ค่ะ นะคะ มีสิทธิ์เข้าร่วมได้ค่ะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ปี 2567 นะคะที่เราเรียนร่วมกับเด็กเรียนปกติ แล้วก็อาชีพภาครัฐนะคะ คนธรรมดา 100 คนนะคะ
ครับ
ต้องจ้างคนพิการ 1 คนค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ทางภาครัฐจ้างคนพิการน้อยมากค่ะ คิดค่าจ้างคนพิการเพียง 8.61% เท่านั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็สมควรจะจ้างเพิ่มอีกถึง 91.39% ค่ะ
อืม หมายถึงว่า
ต้องจ้างคนพิการเข้าทำงานเพิ่มขึ้น
ยังมีช่องว่างที่จะเปิดโอกาสให้คนพิการเข้าไปทำงาน ได้อีกเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ ครับเชิญครับดรครับ
ค่ะ สิทธิของคนพิการทางการแพทย์นะคะ มีโรงพยาบาลทางกทมนะคะ ถึง 11 โรงพยาบาล
ครับ
ที่รับคนพิการนะคะ
ครับ
ก็มีโรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ครับ
โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ โรงพยาบาลเวชการุณ โรงพยาบาลลาดกระบัง
ครับ
โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โรงพยาบาลสิรินธร
อืม
โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน โรงพยาบาลสะคลองสามวา
ครับ
โรงพยาบาลบางนากรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกและสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็พยายามอำนวยความสะดวกให้คนพิการนะคะ เราพยายามติดตามหาความสุขให้คนพิการก็มีทางลาดที่จอดรถนะคะ แล้วก็ป้ายสัญลักษณ์ที่จอดรถค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ศูนย์บริการข้อมูลต่างๆของคนพิการ ลิฟต์ทางเดิน ห้องน้ำทั้งภายนอกและก็ภายในค่ะ แล้วการล้อเลียนนะคะ
อืม
การล้อเลียนคือความพิการที่ถูกล้อเลียนของเราสถิติเราตั้งแต่ปี 61 นะเด็กไทยติดอันดับ 2 ของโลก ที่บูลลี่ค่ะ
อืม ครับ
ถึง 91% และอีก
โอ้โฮ
43% ก็คิดจะโต้ตอบเอาคืนนะคะ ประเภทการพิการมี 7 ประเภทตามที่เรียนไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็มีความพิการที่ถูกบูลลี่บ่อยๆ ก็คือปัญญาอ่อน ออทิสติกเป๋บอดตาเหล่ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้ผลเสียทางด้านจิตใจทำให้มั่นคงในตัวเองภาวะซึมเศร้านะคะ
อืม
แล้วก็สร้างความแตกต่างจากคนทั่วไปเหมือนเป็นแกะดำเลยคนพิการ
ครับ
ส่วนผลเสียในด้านชีวิตประจำวันถูกคุกคามและการกลั่นแกล้งค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ ดิฉันได้นำตัวอย่างคนพิการที่ทางด้านจิตใจค่ะที่กระทบบ่อยๆเอามาด้วยค่ะ
ครับ หมายถึงว่า
ค่ะ ที่โดน
ใคร เป็นยังไงครับที่เกิด ก่อนแต่เดิมเขาปกติธรรมดาอยู่แล้ว
เรียนจบปริญญาโทด้วยค่ะ
โอ้ครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิด หรือเป็นอะไรนะคะป่วยซึมเศร้า
อืม
ค่ะ
แต่
เดิมจบ สถิติเศรษฐศาสตร์ค่ะพูดผิดเศรษฐศาสตร์จุฬา
โอ้ โอ้เก่งจังเลยอะ
ปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์จุฬาแล้วนักเรียนทุน ของรัฐบาลญี่ปุ่นด้วย
อืม โอ้โฮ
แล้วมาป่วยค่ะ
แล้วมาป่วย
ค่ะป่วยเป็นซึมเศร้าค่ะมีบัตรผู้พิการค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ พี่นฤ ดวงนฤมลใช่ไหมครับดวงนฤมลดอกรักพี่ดวงนฤมลดอกรักนี่แต่
ค่ะดอกรัก ค่ะ
จบเศรษฐศาสตร์จุฬา
ค่ะ
แล้วก็ต่อโทที่มหาวิทยาลัยนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นโดยทุนรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ แล้วไปเรียนอยู่ที่นู่นเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะปริญญาโท
แล้วใช้เวลาเรียนอยู่ที่นู่น
3 ปีค่ะเรียนภาษา6 เดือนแล้วก็เป็นนักทุนวิจัยอะค่ะเป็น research student
ครับ ครับ
อยู่6 เดือนแล้วก็ปริญญาโทอีก2
ครับ
ปีค่ะ
ครับแล้วพี่ดวงน้ำมนต์ เดินทางกลับมาประเทศไทย
ค่ะแล้วก็ทำงานที่ เยอรมันค่ะประเทศเยอรมนี
โอ้
ทำงานด้านข้อมูลของ BOI ค่ะ
โอ้ไม่นี่เป็นคนเก่งระดับหัวกะทิเลยนะ
แต่ตอนนี้ป่วยทำให้มีปัญหาเรื่องการหางาน
ทีนี้เดี๋ยวก่อนพอ
อืม
ไปทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่ที่เยอรมัน แล้วมันเกิดอะไรถึงเราถึงต้องกลับมา รักษาตัวอยู่ที่ประเทศเราอะ
คือ ผ่าตัดไทรอยด์ค่ะเอาออกหมด
อ๋อ
ทั้งก้อนเลยอะค่ะที่เยอรมันแล้วตอนนั้นคุณหมอก็บอกแล้วว่ามันจะมีส่งผลในระยะยาวก็คืออาจมีอาการซึมเศร้าแล้วก็มีปัญหาอวัยวะภายในเสื่อมเร็วกว่าคนปกติอะค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ แต่ที่กลับมาเพราะว่าอยากจะกลับมาพัฒนาเมืองไทยอะค่ะ
ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่ตระหนักว่ามันจะ
เออ
เกิดเรื่องซึมเศร้าร้ายแรงขนาดนี้ค่ะ
ครับ เราตั้งใจจะมาทำอะไรอะครับ
ก็ ตั้งใจกลับมา คือจบทางด้านการพัฒนาค่ะ
ครับ
การพัฒนาระหว่างประเทศ
ครับ
ก็ได้กลับมาทำงานด้านคนพิการค่ะ
อืมทำอะไรบ้างพี่ดวงกมลให้ฟังหน่อย
ก็ ทำเกี่ยวกับข้อมูลต่อค่ะแต่เป็นข้อมูลสำหรับคนพิการ
ครับ
ทำให้คนตาบอดเข้าถึงข้อมูลได้ด้วย อักษรเบรลหรือว่า Screen Reader แล้วก็คนหูหนวก
อ๋อ ครับ
ก็สามารถได้ข้อมูลจากทาง ภาษามือคนหูตึงก็ได้ข้อมูลจากทางการอ่านปาก แล้วก
อืม็
ออทิสติกหรือว่า สติปัญญาหรือการเรียนรู้อะค่ะ
ครับ ครับ
สามารถเข้าถึงข้อมูลจากการทำข้อมูลที่
อื ม
อยู่ใน format ที่ง่ายสำหรับเขาอะค่ะ
ครับ พี่ดวงกมลรู้สึกไหมตัวเอง เป็น คนผู้จะต้องเรียกว่าไงอาจารย์ดร
ค่ะ
ผู้ซึมเศร้าหรือว่าเป็นป่วยผู้ป่วยซึมเศร้าหรือไง
เพิ่งมาป่วยมาหนักก็ไม่กี่เดือนนี้ค่ะที่ป่วยหนักๆอะมาก
เออเป็นเพราะว่าเราให้ ทำข้อหรือว่าเราใช้เวลาทำข้อมูลกับคนพิการหรือเปล่าหรือเป็นเพราะอะไร หรือว่าเป็นเพราะจากที่เราไปผ่าไทรอยด์หนักๆเลยเนี่ย
คือ มันร่วมกันหลายอย่างค่ะ
อ๋อ
ก็ไทรอยด์ในคือแบบ โดนตัดไปทั้งก้อนเลยอะค่ะ
มีผลแน่นอน
ค่ะ
เนาะแล้วก็พอมาเรามาสัมผัสมีความใกล้ชิดกับพี่ๆคนพิการต่างๆมันก็ อาจจะมีส่งผลกระทบบางส่วน
ค่ะ
ดรดูแลยังไงอ่ะ
ก็พยายามใกล้ชิดเขาแล้วก็ให้ความรักเขา
ครับ อืม
ค่ะพยายามพาเขาออกสังคม
ครับ เดี๋ยว
แล้วก็ค่ะ
ดร ดรวิไลขนมดีกับ พี่ดวงนฤมลดอกรักนี่เป็นญาติหรือเป็นอะไร
คือรักเขาเหมือนลูกสาวอ่ะอ่า
อ๋อเข้ามือทำงานช่วยกันแล้วก็รักลูกสาวตรงนี้เลย
อืมค่ะ
อ๋อดูแลกันมากี่ปีแล้วครับ
ดูแลกันมาหลายปีเหมือนกันนะ
เนาะ
8-9 ปีอะค่ะ
8-9 ปีแล้วแล้วพี่ดวงนฤมลรู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือขอบคุณนะคะที่ คุณดร.วิไลอะค่ะให้ความเมตตา
อืม อืม
แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่อยากจะบอกกับสังคมก็คือว่าความพิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมเนี่ยเป็นความพิการที่เกิดกับใครทุกคนได้ง่ายๆบางทีจากการสูญเสียอวัยวะหรือการกระทบทางด้านจิตใจกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจอะค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ อยากจะให้สังคมช่วย เห็นใจแล้วก็เข้าใจ
อืม
กับความพิการประเภทนี้ด้วยค่ะ
อืม พี่ดวงนฤมลนี่ เวลาเรียกต้องเรียกยังไงเนี่ย
เรียกต้อมก็ได้ค่ะ
พี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อม เวลาพี่ต้อมไปทำงานช่วยเหลือคนพิการเนี่ยที่บอกว่าพี่ต้อมไปทำข้อมูลคนพิการเนี่ยเราทำยังไงอะ
ก็คือตอนนั้นมีแบ่งออกเป็น2อย่างค่ะก็คือทำข้อมูลก็คือ ปกติเบสิกก็คือตอนทำ BOI ก็ทำข้อมูลอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เข้าถึงสำหรับคนพิการนะคะแต่พอมาทำ
อืม อืม
เกี่ยวกับด้านคนพิการเราก็ต้อง
ครับ
คำนึงถึงว่าสื่อเนี้ยสามารถที่คนตาบอดคนหูหนวกคนหูตึงเนี่ยเข้าใจได้หรือไม่โดยเฉพาะ
ครับ อืม
ทางด้านออทิสติกแล้วก็เรียนรู้อะค่ะ
อืม
ก็วิธีที่เรา test กันง่ายๆก็คือปิดตาแล้วก็ปิดหูแล้วยังสามารถที่จะเข้าใจ สื่อที่เราทำได้หรือไม่แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ทำก็คือเป็นทางด้านส่งเสริมอาชีพเพื่อคนพิการด้วยเบเกอรี่อะค่ะ
อืม ครับ
ก็ ตรงนั้นก็จะคลุกคลีกับทางด้านหูทางด้านร่างกายแล้วก็ออทิสติกค่ะ
เบเกอรี่คือทำ
เบเกอรี่แบบของกับร่วมกับยามาซากิอะค่ะ
อะไรอ่ะอันนี้เป็น
ทำเป็นอย่างเช่น เป็นพายเป็น
ฝึกฝึกให้เขาทำกับเขา
ฝึกให้เขาทำ เรามีทั้งฝ่ายผลิตนะคะแล้วก็ฝ่ายขายฝ่ายผลิตนี่ก็จะเป็นทางด้านหูเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ออทิสติกด้วย
อื ม อ๋อ ทำออกมาแล้วก็สามารถเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าขายได้เลย
ขาย ขายตามปกติเลยค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ตรงข้ามพกเนี่ยค่ะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ตรงใกล้ๆรามาโรงพยาบาลรามาธิบดีอะค่ะ
ทำส่งให้เขาเลยทุกวัน
ตอนนั้นยังไม่ป่วยมาก
ทำขายแบบทั่วไปเลยค่ะแล้วก็มีส่งให้พกด้วยเป็นพวก
อ๋อ
lunch box หรืออะไรตอนที่เขาจัดประชุมอะค่ะ
แล้วทุกวันนี้ล่ะพี่ต้อม
ทุกวันนี้ตกงานค่ะ
เอาไม่ได้ทำเหรอหรือไง
ตอนนี้ก็ตก
ที่พายเบเกอรี่เนี่ย
คือตอน เขา
เขาดำเนินอยู่
ทางโครงการเขายังทำอยู่ค่ะแต่ว่าออกมาแล้วค่ะ
อ๋อ คือเราพูดง่ายๆเราไปทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราพอเสร็จป่วยพอป่วยเสร็จแล้วก็เลยไม่ได้ไปทำต่อทางด้านนู้นเนาะ
ป่วย อืม อืม
แล้ว สิ่งที่เราทำมาเนี่ยผมมีประโยชน์มากกับคนพิการนะท่านดร
อืมค่ะ
ดูแล้วที่เขาที่ท่านดรอธิบายคน
อืม
ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อ่า
นะที่มาในกรุงเทพแต่ละสาขาอาชีพต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขามีการจ้างงานจ้างอะไรกันอยู่แล้วใช่ไหม
นี่เขาอยู่มารักษาเพิ่งดีขึ้นแล้วจะเข้าโครงการ day คือ
Day
ครับ
หมายความ day care สำหรับ
care
ดูแลตอนกลางวันแต่ใจเนี่ยอยากจะคิดให้เขาไปทำงานเลยแต่ว่าตัวเขาเองเขายังอยากตามขั้นตอนในการรักษา
อืม ครับ ครับ
อ่าอยากจะเข้าตคือตามที่หมอเขาวางเป็น step step ไว้
ครับ
แต่ใจเห็นเขาทำอะไรได้หมดอยากจะข้ามไปเลยแต่ตัวเขาเองเขาไม่แน่ใจ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
ก็คืออย่างพี่ต้อมนี่ก็เป็นผู้ป่วยทางด้านจิตใจพฤติกรรมเนี่ย
อืม ค่ะ จิตใจและพฤติกรรมอ่า
ถ้า power เขาความสามารถเขาเยอะมาก
อ่าฮะ
นะ ทักษะต่างๆนี่สนทนาต่างภาษาต่างประเทศนี่ได้เลย
ได้เลย
ได้ไม่มีปัญหาเลยเลย
ได้
อ่า
ภาษาอังกฤษ
ซึ่งมัน
ญี่ปุ่นเยอรมัน
ไม่มีผลอะไรกับ
อืม อืม
การเจ็บป่วยของเราเลยนะใช่ไหม
แต่เราก็ห่วง
หมายถึงพี่ต้อมอ่ะใช่ไหม
อืม
ก็คือเคยไปลองทำงานบ้าง
สนทนาพูดคุย
ใช่ค่ะ
ได้ปกติ
ก็ประโยคสนทนาพื้นฐานได้ค่ะก็
อาจจะช้าบ้างอะไรบ้าง
ก็คือไม่เนื่องจากไม่ได้ทำงานนานนะคะ
ครับ
ก็บางทียังต้องคิดใช้เวลานานเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นกับภาษาเยอรมันไม่ได้ใช้มา8-9
อืม
ปีแล้วอะค่ะ
โอ้โห
เมื่อคืนก็ให้เขาทำ PowerPoint ที่ส่งมาที่นี่ค่ะเขาก็เป็นคนทำเองเมื่อคืนเนี้ย
ครับ โอ้ แล้วครับ
อ่าส่งมาให้3 PowerPoint
นี่ ท่านผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการนะครับและถ้าหากว่า
อ่า อืมอืม
ท่านต้องการจะให้โอกาสคนพิการที่มีดีกรีจบปริญญาโทนะฮะที่เยอรมันแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีทักษะต่างๆช่วยเหลือคนพิการมากมายเนี่ยเขาพูดได้ภาษาญี่ปุ่น
อ่า
ภาษา
เยอรมัน
เยอรมัน
เยอรมันภาษาอังกฤษ
อ่า ค่ะ
อังกฤษ
นะแล้วก็ที่แน่ๆภาษาไทยพูดได้ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าท่านเป็นผู้พิการนะพิการ ทางจิตใจ
จิต อ่า
นะครับโดยที่ไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเลยท่านสามารถสื่อสารอะไรได้ปกติ นี่เป็นโอกาสดีนะท่านที่ท่านจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการที่
อืม
ให้โอกาสกับพี่ต้อมได้เข้าไปสู่กระบวนการการทำงานแต่ว่ากระบวนการนี้อย่างที่ท่าน
อืม
ดร.วิไลบอกอะขอให้ผ่านกระบวนการการ day care ไปก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เขาผ่าน day care ไปแล้วก็สู่กระบวนการในการที่เขาสามารถที่จะ
ทำงานได้
ทำงานได้ต้องใช้เวลาอีกนานไหมท่านดร.
ค่ะ Day care นี่เขามีวัดเป็นระยะระยะค่ะที่หมอเขากำหนด
ครับ
schedule เอาไว้แต่ตัวดิฉันเองอ่ะมั่นใจอยากจะให้เขาไปทำงานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะว่าให้เขาทำ PowerPoint ทำอะไรเรียบร้อยปกติ
ครับ อืม อื ม นั่น
แต่ตอนนี้ตัวเขาเองเขาไม่แน่ใจเขาอยากจะเข้า
ครับ
day care ให้ตาม schedule ของหมอ
โอ้ ดีจังเลย
ฮะฮะ
คือเขาถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆดร.ครับดูภาพรวมแล้วเนี่ยในกรุงเทพมหานครที่ท่านดร.จะดูแลในฐานะของ
อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
รักษาการประธานสภาคนพิการทุกประเภทของกรุงเทพมหานคร
อ่า
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
อืม
คนพิการของเราเนี่ย ควรจะทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรมที่ให้เขาเห็นเนี่ย
อืม
ว่าเราไม่ใช่ภาระนะตอนนี้เราเป็นพละกำลังอย่างดีเลย
คือข่าวสารต่างๆที่เห็นชัดคือทางด้านจิตใจเนี่ย มันเป็นข้ออ้างซึ่งจริงๆเขาไม่ได้เป็นมากมายอย่างที่ในข่าว
อืมครับ
เนี่ยทำให้คนกลัวประเภทสี่มาก
อืม ครับ
ทั้งที่เขาไม่ได้รุนแรงหรือร้ายแรงอย่างที่มีข่าว
ครับ
ทำให้เสียโอกาสกับพวกประเภทนี้มากในการทำงาน
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งโอกาสดีๆอย่างนี้ท่านผู้ชมที่ชมอาสามาช่วยเพื่อคนพิการอยู่ขณะนี้นะครับผมอยู่กับท่านดร.วิไลขนบดีรักษาการประธานสภาคนพิการทุกประเภทกรุงเทพมหานครท่านดร.มีอะไรอยากจะฝากคนที่ชมอยู่ขณะนี้
อืม
ทั่วประเทศเลยเชิญเลยครับ
ก็อยากเปิดใจให้ ผู้มีกิจการทั้งหลายนะคะเปิดใจรับผู้พิการ ไปทำงานด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานแต่อาจจะมีปัญหาในการสื่อสารในข่าวสารซึ่งทำให้ไม่เข้าใจกันค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ต้อมมีอะไรอยากฝาก ในเรื่องของพี่ต้อมเองกับทาง ผู้ชมอยู่ขณะนี้เชิญเลยครับ
อาจจะไม่ถึงกับเป็นของส่วนตัวค่ะแต่ว่าในภาพรวม เกี่ยวกับการจ้างงานทั้งภาครัฐแล้วก็ทางภาคเอกชนนะคะสาเหตุที่ภาครัฐจ้างคนพิการประเภทจิตใจ น้อยเพราะว่ามันมีพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือนที่กำหนดให้ คนพิการประเภท4อะค่ะเป็นอยู่ในกลุ่มของลักษณะต้องห้าม แล้วก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราไปเช็คประกาศนะคะส่วนใหญ่จะเป็นข้อยกเว้นหรือว่าเป็นข้อห้ามในการ จ้างงานในภาครัฐส่วนภาคเอกชนก็เช่นเดียวกันนะคะจะมีการ จ้างงานประเภท3เป็นส่วนใหญ่ประเภทอื่นก็รองมาแต่ประเภท4เนี่ย จะเหมือนกับถูก มองข้ามเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
ครับ นี่เป็น ช่วงเวลาดีที่เราจะเห็นว่า ท่านดร.วิไลขนบดีนะครับรักษาการประธานสภาคนพิการทุกประเภทกรุงเทพมหานครนำคนที่มีศักยภาพอย่างดีนะพี่ดวงนฤมลดอกรักนะพี่ต้อมเนี่ยนะถึงแม้เป็นผู้พิการคนพิการทางด้านจิตใจและพฤติกรรมเนี่ยนะท่านก็ยังมีศักยภาพอยู่เต็มเปี่ยมเลยเพราะฉะนั้นโอกาสอย่างนี้ครับถ้าท่าน อยากจะติดต่อกับทางท่านด็อกเตอร์โดยตรงไหมหรือติดต่อยังไงครับ หรือติดต่อที่
ได้ค่ะที่เบอร์ดิฉันได้ค่ะ
ครับ
เบอร์บอกเบอร์
เบอร์อะไรครับ
0892134275 ค่ะ
ครับ
อีกครั้งนะคะ 0892134275 ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ผู้ประกอบการที่ชมอยู่ต้องการจะติดต่อนะครับมาทางดร.วิไลขนบดีรักษาการประธานสภาคนพิการทุกประเภทกรุงเทพมหานครติดต่อได้วันนี้นะครับวันนี้ ทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการขอบคุณนะฮะดร.วิไลขนบดีรักษาการประธานสภาคนพิการทุกประเภทกรุงเทพมหานครและก็พี่ดวงนฤมลดอกรักพี่ต้อมนะครับที่มาพูดคุยกันในวันนี้และมีโอกาสดีๆขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราเห็นว่ามีประโยชน์มากที่สุดเลยและเราจะเห็นว่า โอกาสดีๆอย่างนี้ครับจะมีให้ทุกๆครั้งเสมอนะครับ